แต่ที่โพสต์แล้วที่โพสต์แล้วว่าเออไปไม่ถึงกาญจนบุรี รู้เท่าไม่ถึงการ
รู้เท่าไม่ถึงการ
<laughs> คือเมียเตียโก้ค่ะ
เออ
เดี๋ยวจะงงเตียโก้ไหนซิวานะอืมเนี่ยค่ะ I'm เอาเสียงได้ปะ
เตียโกซินวาเตียโกซินวากองหลังเชลซีแหละ คือ
I'm sorry that my personal เอาแปลแปลเป็นไทยขอโทษที่แบบข้อความเออเอาเอาสรุปแปลไม่ทันเออขอโทษแล้วกันโพสต์ขอโทษแล้วกับก่อนหน้านี้ที่ได้โพสต์อะไรออกไป
อ่า แปลไม่ทัน เอาเป็นว่าขอโทษนะ อ่า
คือแบบมี passion กับทีมมากๆนะแล้วก็แบบรู้สึกแบบถ้าเวลาแพ้มันโมโหมันอิน
อ่า อ่า
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทุกคนต้องการสิ่งเดียวกันคือ
คือแบบ อ่า
ชัยชนะนะ
อ่า
Come on Chelsea
อ่า
ฮะฮะฮะพากเสียงให้
เออ <laughs> สุดยอด
<laughs> พากเสียงให้
สุดยอดมาก
จ้าแม่
ชอบมากเลยเดี๋ยวไว้
เออตอนนี้อยู่แถวนครปฐม
ไป นัดชิงไปดูไอ้นั่นด้วยกัน
อะไรนะ
ใช้ปากเตะบอล
<laughs> ใช่ปากเตะบอล
อยากเห็น passion แบบนี้มากเลยคือ จะบอกว่าอะไรอ่ะก่อนหน้านี้มันมีข่าวเขาก็โพสต์แซะตลอดอยู่แล้วอ่ะเมียเตียโก้อ่ะ
อ่า เขา
ใช่ไหมล่ะตลอดอ่ะ
เพื่อนร่วมทีมเขายังแซะเลย
เออแล้วก็
แม่ไม่เบาบอกเลยเนี่ย
จนล่าสุดอ่ะเหมือนมีข่าวว่า บอร์ดไม่ชอบ
อืม
เออบอร์ดไม่ชอบเมียนักเตะ
บอร์ดแทบจะไม่ให้เข้าสนามอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เมียนักเตะสายโซเชียลแบบให้เบาๆหน่อย
เออ อืม
สงสัยไปเคลียร์กันหลังบ้านโพสต์ขอโทษหลังจากนี้น่าจะเงียบเลย
ไปเคลียร์กันหลังบ้านแล้ว ไม่ สามีงานเข้าแล้วตอนเนี้ย
ใช่ <laughs> ฟอร์มก็ไม่ค่อยดีอยู่ด้วย
<laughs> นะ เออคือจริงๆเราก็เราจริงเออถ้าเกิดใครตามนี่เป็นพวกตามเมียนักเตะไง
หลุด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  อ่า
ถ้าใครจะรู้นะจะมีแบบว่าภรรยาปากแจ๋วอย่างเงี้ยจะมี
อ่า
เมียฟาบินโญอีกคนหนึ่งที่สู้มากแต่เขาจะไม่ได้แบบ
อ่า
วิจารณ์อะไรที่เสียเสียหายหายกับสโมสรเขาจะฟาดกับแฟนบอล
อืมอืม อ๋อปก
ทีมอื่นด้วยนะลบกับแฟนบอลทีมอื่นหรือแบบ
อ๋อเอออย่างนั้นคนรักดิ
เออเปรี้ยวเราชอบบอกเลย
เอออย่างนั้นน่ะรัก ดีดีอย่างนั้นดี
แต่ก็มีมีแบบบางทีก็ต้องจำไม่ได้ว่าเขาเคยมีเคสขอโทษหรือเปล่าแต่ก็แต่โหแต่ก็เปรี้ยวคนนั้นอะ
แต่ก็ไม่เป็นไรก็ฟาดไปแล้วไง
เออ
ขอโทษทีหลังก็ไม่เป็นไรหรอก
แต่อันนี้อันนี้อยู่นครปฐมไม่ถึงการ
ยังจะเล่น